รถเก๋งเกียร์ธรรมดาสภาพสวยเครื่องยนต์เบนซิน พันห้าร้อย ซีซี ขับสนุกนั่งสบาย แถมผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดี ฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดากันบ้างดีกว่านะครับเผื่อมีใครชอบสายเกียร์ธรรมดานะครับ ก็พามาดูกันเลยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวด้วยสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หน้า change มาจากตัวปี สองพันสิบสอง แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้มีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันเลย คันนี้บอกเลยว่ามีของที่เจ้าของเดิมเนี่ยติดติดมาให้แล้วแบบใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวรอมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหน้าคันนี้ก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับ เป็นโคมแบบอ่า multi reflector นะครับ แล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ส่วนไฟนะครับ โคมที่ยังมีเหลืองๆตรงนี้เดี๋ยวก่อนออกนะครับ เราก็ขัดให้สวยเงาแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับ รอบคันเลยนี้ก็ดูที่ด้านหน้าก่อนได้เลยนะครับ นี่สเกิร์ตแบบนี้ แล้วก็โฉมด้านหน้านะครับ จะเป็นโฉมตัวที่ change มาแล้วนั่นเอง คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ มันเริ่ม change ตอนปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมหน้าที่ change แล้วก็จะมีโครเมียมคาดนะครับ โครเมียมคาดเป็นเส้นแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถก็อายุค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่าอยากให้ดูกันที่สภาพดีกว่านะครับ โอเค นี่ นี่นะครับ นี่สภาพนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง เป็นตัว สี่ สูบ สิบหก วาล์วเลยนะครับ ของ Toyota นั่นเองนะครับ คันนี้ก็จะได้สามารถเติมน้ำมันได้เลยนะครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ ก็เติมได้นะครับ คันนี้แม้จะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย ก็จะได้ความประหยัดน้ำมันมากกว่าเกียร์ เอ่อ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นิดนึง แต่ก็ถือว่าประหยัดกว่าใครที่แบบว่าชอบขับเกียร์ธรรมดาได้เครื่องพันห้านะครับ ก็เป็นคันนี้ได้เลยขับสนุกมากนะครับ คันนี้บอกเลย อ่า ถัดมานะครับ ในส่วนของตรงนี้เลย ให้ดูกันหน่อยนะครับ คานเบ้าโช้คต่างๆนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบเลยนี่นะครับ ตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ อยู่นะครับ รอยเชื่อมนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ สติกเกอร์มอกคานนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ ทั้งสองฝั่งนะครับ พาดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่คานเดิมนะครับ นี่ แล้วก็นี่นะครับ หนึ่ง แอล อ่า ดูได้เลยนะครับ เพราะว่ารถของเรานะครับ ทุกคันเลยมีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับ แล้วก็มีรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่องนะครับ อี ซี ยู หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเออดูรถไม่เป็นออกรถไปแล้วเครื่องจะมีปัญหาไหมนะครับ ตรงนี้ก็มีรับประกันให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็คือเป็นยังเป็นฝาเดิมๆนะครับ แต่ว่าดูจากรอยน็อตแล้วเนี่ยคันนี้เคยไขนะครับ ก็คือเอาไปทำสีนั่นเอง กรณีแบบว่าหินดีดหินกระเด็นใส่ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ จะเป็นฝากระโปรงเดิมๆแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับ แค่เอาไปทำสีมาเฉยๆนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ ก็ต้องมีผ่านการใช้งานกันมาบ้างนะครับ ก็ไปทำสีนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีรอยอะไรแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้โอเคมาดูที่ด้านข้างกันต่อเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ สภาพด้านข้างนะครับ สวยนะครับ สีขาวนะครับ แบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นล้อนะครับ เป็นล้อแบบล้อกระทะนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเอ่อตัว J นะครับ เป็นตัวเริ่มก็จะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะครับ เป็นยางขอบ สิบห้า นิ้วนั่นเองนะครับ อ่า ก็คือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว J นั่นเอง ถัดมาก็เป็นกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยงามดีครับ มันจะดูมีสีขาวแล้ว แล้วก็มีสีดำตัดให้มันดูดุขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นกันสาดนะครับ สีดำนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ แล้วก็มาถึงในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกเลยคันนี้นี่ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับนี่ เซ็นเซอร์ถอยนะครับ สองจุดเลย ใครถอยรถไม่ค่อยคล่องเนี่ยก็มีตรงนี้เลย แล้วก็คันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาจะมีเป็นเหมือนตัววัดระยะนะครับ เวลาถอยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่เห็นเลยมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับสปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้ ติดมาด้วยเลยนะครับ สภาพสวยมากเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวผมจะลอง เปิดด้านในให้ดูนะครับ ว่าช่องเก็บสัมภาระคันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ นี่เปิดได้เลยนะครับ สำหรับ Vios เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าตัวถังค่อนข้างใหญ่เลย มันก็จะนี่ เก็บของอะไรต่างๆ ได้แบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับ นี่เอื้อมมือไปแบบสุดๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของนี่นะครับ ยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบนะครับ ประแจแม่แรงถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ไปหามาใส่ให้นะครับ ตรงนี้หายห่วงได้เลย แล้วก็อยากให้ดูในส่วนของนี่นะครับ รอยเชื่อมอะไรต่างๆนะครับ นี่ หนึ่ง อาร์ นะครับนี่ แล้วก็รอยเชื่อมรถนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ นี่ ไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับอ่าใครแบบว่าซื้อรถมือสองแล้วแบบกลัวอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันหน่อยนะครับ ว่านั่งเป็นยังไงนะครับ นี่ Vios คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ แบบนี้เลย สวยมากนะครับ ใครที่ชอบแบบสีดำๆเข้มๆนะครับ มันจะให้ความรู้สึกแบบว่าดูสปอร์ตขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับคอนโซลเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็อ่ะให้ดูในส่วนของขอบประตูกันหน่อยนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ นี่ รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบเลย รถไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็คือปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งกันนะครับ นี่ ฟึบอ่าโดยส่วนตัวนะครับโน้ตสูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ Vios เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้วเนี่ยก็คือนั่งสบายเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลย เป็นรถที่แบบว่านั่งได้สบายมาก แล้วก็เครื่องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็คือขับสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนี่ แล้วก็ในส่วนของ Headroom อะไรต่างๆนะครับ นี่ข้างหน้าต่อให้ปรับเบาะลงมาอีกก็ยังเหลือนะครับ ก็คือนั่งกันสบายๆเลยนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มีในส่วนของ Safety Belt นะครับ นี่ เป็นด้านหลังก็จะมีทั้งหมดสามจุดนั่นเองนะครับ ก็คือนั่งได้สามคนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับทุกอย่าง โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าคันตัวเริ่มเนี่ยตัวเกียร์ธรรมดามีอะไรบ้างนะครับคันนี้อ่ามา อ่าก่อนจะเข้าไปนะครับ ให้ดูคานกันอีกสักนิดนะครับ จะได้รู้ว่าไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแข็งเลยนะครับ นี่ รอยเชื่อมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมคมสวยทุกเม็ดนะครับ นี่ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับ ว่าคันนี้ผ่อนอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเพียงมีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปก็มาออกได้เลยนะครับคันนี้โอ้โหสบายมากๆนะครับ โอเค แล้วก็อ่ะเดี๋ยวก่อนเข้าไปนี่ให้ดูในส่วนของ ฝาประตูอะไรต่างๆนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับนะครับ อ่าสติกเกอร์อะไรต่างๆ ตรงนี้อยู่ครบเลย โอเคมา ส่วนของด้านในกันหน่อยนะครับ นี่ ครับผมแล้วด้วยความที่มันเป็น Vios ตัวที่เป็นโฉมที่เปลี่ยนโฉมมาแล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยปกติคอนโซลเนี่ยตัวเลขไมล์ตัววัดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ทางขวาแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ นี่คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ นี่ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือไมล์ประมาณแสนเก้าตีซะไมล์ไมล์แสนเก้ารถเอ่อแปดปีก็ไมล์ตกปีละประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ สองหมื่น กว่าๆก็ถือว่าใช้งานได้แบบว่ากลางๆนะครับ ปกติไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มาในส่วนของฟังก์ชันกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็เอาที่เห็นกันใกล้ๆก่อนนะครับ ก็นี่ นี่นะครับ ก็คือเป็นแบบว่าที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ด้วยความที่เป็นตัว J มันเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับ เราก็มันจะไม่มีกระจกไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ก็คือเอามือหมุนได้เลยในตัวปรับกระจกนะครับ แต่ว่ากระจกด้านข้างอะไรต่างๆ ก็เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้านั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ การนั่งก็คือถือว่าโอ้โหสบายเลยนั่งแบบเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะสามารถปรับเบาะขึ้นลงได้นะครับสำหรับ Vios นะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้เบาะ สูงๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้เลยตรงนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบแบบว่านั่งสูงมากหรือต่ำมาก ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เองตามใจเลยนะครับ โอเค ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ดีไซน์มันจะไม่ใช่แบบกลมดิกมาเลยนะครับ มันจะมีความลีลีนิดนึงเหมือนบีบลงมา เพื่อให้มีพื้นที่ที่ขามากขึ้นนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุแบบนี้แล้ว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม อะไรต่างๆ ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ทั้งบนได้นะครับ นี่เราก็สามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ถัดมานะครับ ในส่วนของ แอร์ นะครับ ก็จะเป็น แอร์ แบบแมนนวลนั่นเองนะครับ โอ้โห เย็นนะครับ ยังเย็นอยู่เลยนะครับ รถคันนี้ แอร์แบบแมนนวลก็คือปรับลงเท้าได้ หรือว่าจะปรับความแรงของพัดลมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับ ก็ใช้ได้ทุกอย่างเต็มที่เลยนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนด้านล่างกันบ้างนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แบบห้า speed นั่นเองนะครับ ก็คือห้าเกียร์นั่นแหละครับ นี่ห้าเกียร์ก็ตรงนี้ได้เลย เป็นแบบเกียร์เกียร์กระปุกนั่นแหละครับ เรียกกันง่ายๆ โอเค แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าคันนี้มันมีติดเซ็นเซอร์มาเพิ่มใช่ไหมครับ แล้วมันมีตัวกะระยะ อ่ะลองเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ พอสมมุติว่าผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่โน้ตเข้าเกียร์ถอย จอตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ นี่ คือถ้ามีคนไปเหยียบเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ตากล้องนะครับ ลองเดินไปข้างหลังนะครับ ตรงเซ็นเซอร์นะครับ อ่า นี่นะครับ พอเดินไปตรงเซ็นเซอร์มันก็จะมีระยะบอกเลยนะครับ ว่าโอ้มีอะไรอยู่ข้างหลังเหลือห่างแค่ไหนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ โอเค อ่า สำหรับนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลย ใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ at sign Starcar นะครับ หรือโทรมาเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับสำหรับใครไม่ไม่เชื่อไม่อยากดูในวิดีโอแล้วไม่โอเค อยากมาดูรถเองนะครับ ก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ตรงกับสามแยกวัดบ่อทองเลยนะครับ เราอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ หรือว่าจะ search Google Map ก็ได้นะครับ Starcar นะครับ ปักหมุดแล้วก็มาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ แล้วเราก็ยังมีให้เลือกอีกมากมายหลายคันเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ